สวัสดีทุกคนนะครับผมสอนนะครับจาก LilightHS นะครับหรือว่า Lilight Hearthstone นะครับช่อง Hearthstone Indie นี่นะครับแล้ววันนี้นะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงข่าวสั้นทันโลกกับ Lilight นะครับก็เมื่อคืนนะครับมีการอัปเดต patch ล่าสุดเข้ามานะครับมีการ nerf แล้วก็มีการ buff หลายใบเลยนะครับซึ่งการ nerf buff นี้นะครับจะส่งผลต่อ meta แน่นอนนะครับก็จะมีการ์ดใบไหนเนี่ยโดน nerf บ้างการ์ดใบไหนโดน buff บ้างนะครับแล้วก็พี่สอนเนี่ยมีความคิดเห็นแล้วมีบทวิเคราะห์อย่างไรนะครับก็เดี๋ยวรอดูในคลิปนี้นะครับเจอกันสนับสนุนโดยเพจ LilightHS นะครับเพจสตรีมเมอร์และร้านค้า Hearthstone นะครับมีให้บริการทั้ง skin แพ็กการ์ด Travel Pass Pre-order หรือแม้กระทั่ง Rune Stone เนาะสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับแล้วก็ราคาถูกกว่าซื้อเองมากๆแน่นอนนะครับที่สำคัญคือพี่เป็นคนบริการเองนะครับดูแลทุกระดับประทับใจแน่นอนนะครับอย่าลืมมาสนับสนุนพี่สอนด้วยนะจ๊ะมึง และเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับได้มีการประกาศ nerf อีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อลดพลังของ deck meta ที่ overpower มากเกินไปใน standard ปัจจุบันนะครับเช่นพวก Ramp Druid นะครับ Ping Mage เนาะการ์ดที่โดน nerf นะครับจะส่งผลกระทบทันทีนะครับก็มาดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะใบแรกครับ Wild Heart Guff นะครับการ์ดฮีโร่สุดแบลนะครับที่ช่อง Lilight ให้ไว้ 5 ดาวแต่ว่าตอนนั้นไม่มีใครเชื่อนะครับ ที่เล่นได้ทุกสถานการณ์นะครับเพื่อนกัฟเมื่อไหร่ลงเลยดีอยู่แล้วนะครับกัฟเนี่ยมีพลังเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ramp ได้นะครับโดยใช้เพียง1 mana เนาะมันกด 2 แต่มันได้1 mana คืนนะครับซึ่งถือว่าโกงมากๆเลยนะครับทำให้ Druid เนี่ยสามารถ ramp ได้ทุก turn นะครับและส่งผลให้สามารถเล่นการ์ดขนาดใหญ่นะครับหรือว่าทำ combo ต่างๆได้ง่ายนะครับหรือว่าคิดว่าจะเพิ่มทรัพยากรหรือพอมี mana เยอะพอเนี่ยเขาสามารถทำหลายๆอย่างพร้อมกันได้นะครับเคลียร์บอร์ดจั่วการ์ดสร้างทรัพยากรตั้งบอร์ดก็ทำหลายๆอย่างพร้อมกันได้ในขณะที่ deck อื่นเนี่ยทำไม่ได้นะครับทำให้ deck ที่มาต่อต้านเนี่ยยากมากๆถ้าไม่ใช่ aggro ที่แรงมากพอนะครับถึงขนาดตัว aggro เองเนี่ยบางทีก็สู้ Druid ไม่ได้สู้ ramp Druid ไม่ได้นะครับการ nerf ที่ Wild Heart Guff นะครับจึงเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆเลยนะครับซึ่งการ nerf นะครับก็ต่อไปนี้นะครับคำรามสู้ศึกและพลังฮีโร่ของกัฟนะครับจะให้เป็น mana crystal เปล่านะครับไม่ใช่เป็น mana crystal เต็มอีกต่อไปเนาะซึ่งบทวิเคราะห์ตรงนี้นะครับพี่มองว่าการ nerf เนี่ยค่อนข้างตรงจุดมากๆนะครับกราฟเนี่ยจะช้าลงอย่างมากในช่วงต้นเกมนะของการ ramp เนาะช่วง mana 5-10 เนี่ยเปิดโอกาสให้พวก deck aggro หรือ deck combo เนี่ยยังสามารถต่อต้านกราฟได้อยู่นะครับเนาะและทำให้กราฟเนี่ยต้องพิจารณาเนาะว่าจะเคลียร์บอร์ดหรือจะ ramp เนาะจากที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาสามารถ ramp แล้วเคลียร์บอร์ดไปพร้อมๆกันได้นะครับการที่ได้คริสตัล mana เปล่าเนี่ยเขาต้องพิจารณาแล้วนะครับว่าจะเคลียร์บอร์ดก่อนหรือจะ ramp ก่อนนะครับเป็นทางเลือกเนาะนะครับ แต่ว่าต้องมองเข้าใจว่าหลังจากช่วง 10 มาแล้วเนี่ยเขาจะมี mana มากพอที่จะทำการ ramp แล้วก็ทำอย่างอื่นไปพร้อมๆกันได้นะครับเพราะฉะนั้น deck กราฟเนี่ยก็ยังถือว่าเป็น deck ที่ strong ในช่วง late game อยู่ดีนะครับ สำหรับบทวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับก็คือ Druid เนี่ยยังมีการ์ด ramp ดีๆอยู่ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นการที่กราฟอ่อนลงนะครับจึงไม่ส่งผลกระทบให้ตัว deck เนี่ยอ่อนลงจนเล่นไม่ได้นะครับพลังของ deck นะครับแค่ลดลงจาก tier S บวกนะครับก็คือโกงมากๆเลยเหลือแค่ S นะครับซึ่งโกงอยู่ดีนะครับเล่นได้อยู่ดีนะสรุปคือเราใส่กราฟเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ deck เนี่ยจะเก่งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็น meta เหมือนเดิมนะครับฉะนั้นใครที่มี deck นี้อยู่แล้วนะครับก็ไม่จำเป็นนะครับที่ต้องเปลี่ยนแปลง deck แต่อย่างใดนะครับเนาะก็เล่นได้เลยนะครับ ใบที่ 2 ครับเอ็ดวินนะครับ Defias Kingpin นะครับราชา Kingpin นั่นเองนะฮะก็หลังจากที่ถูก buff มานะครับในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับจากไล่4เป็นไล่3แต่ stat ลดลงเหลือ 3-3 นะครับก็เกิดคำถามมากมายในวงการเกมเมอร์ว่า <laughs> มึงมาทำไม มึง buff มาทำไมครับผมแล้วก็จริงนะครับหลังจากที่ buff มาเนี่ยเอ็ดวินก็โกงมากนะครับทั้งจั่วเองทั้งใช้ combo กับก้าวพริบตานะครับบวกกับ deck Rogue ใน meta ปัจจุบันนะครับเป็นสาย Miracle ที่เราใช้เวทค่าไล่น้อยๆรัวๆนะครับมีการลด mana sink ใบนู้นใบนี้นะครับแล้วก็สามารถรำได้หลายใบมากๆนะครับทำให้ deck Rogue Miracle เนี่ยโกงจนน่าเกลียดนะครับแล้วก็เอ็ดวินเนี่ยจะให้มือหรือว่าให้ทรัพยากรกับอันเนี้ยเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็พร้อมกันเนี่ยตัวเอ็ดวินเนี่ยที่เราเล่นการ์ดไปเยอะๆเนี่ยตัวเอ็ดวินเนี่ยก็ตัวใหญ่มากๆนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามที่โดนเนี่ยแบบเสียความรู้สึกมากๆแล้วก็ไร้ทางต่อต้านมากๆใน turn ต้นๆที่โดนทรัพยากรขนาดนั้นแล้วก็ body ของเอ็ดวินที่ใหญ่ขนาดนั้นนะครับเอ็ดวินนะครับโดน nerf นะครับจากค่าไล่3 3 3นะที่เพิ่ง buff มาในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเหลือ4นะครับ4 4เท่าเดิมนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับบทวิเคราะห์นะครับเอ็ดวินไล่4นั้นนะครับต่างจากค่าไล่3เยอะมากๆเลยนะครับเพราะต้องเล่นช้าไป1 turn นะครับเนาะปกติเราเล่น turn 3เราก็ Shadow Step ได้หรือว่า turn 3เฉยๆก็ได้นะครับการ tempo turn 3กับ turn 4ตรงนี้มันค่อนข้างต่างกันมากๆนะครับอีกทั้งการลงนะครับที่ลงที่3 mana กับลงที่4 mana เนี่ยนะครับ mana ที่เหลือสำหรับการรำการ์ดต่างๆเนี่ยก็จะน้อยลงไปอีก 1 จุดด้วยนะครับทำให้ deck Miracle ต่างๆนะครับต้องหาจังหวะในการลงเอ็ดวินที่ถูกต้องมากขึ้นนะครับต้องเตรียมตัวเยอะขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าสักๆแต่ว่าโยนโยนโยนลงไปนะครับมันพิจารณาอย่างนั้นไม่ได้แล้วนะครับโดยสรุปนะครับตัวเอ็ดวินเนี่ยก็ยังคงเล่นได้นะครับแต่ว่ายังช้าลงมากมายนะครับจาก S บวกนะครับก็จะเหลือแค่ B บวกเท่านั้นนะครับก็คือจากโคตรโกงนะครับกลายเป็น D เกือบเก่งนะครับเนาะแล้วก็จะส่งผลให้ตัว deck Miracle ของมันเนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพในการ tempo หรือจั่วลดลงนั่นเองนะครับคือบาง deck เนี่ยอาจจะมีการพิจารณานะครับเอาเอ็ดวินออกนะครับเพื่อทำให้ตัวม่านกำบังกายเนี่ยมี pool จั่ว minion ที่น้อยลงนะครับหาตัวดราก้ามาช่วยปิด damage แทนนะครับเพราะว่า deck Miracle เนี่ยเราไม่ชอบเล่นนานๆอยู่แล้วเราไม่ชอบเล่นหลัง turn 5 turn 7 turn 8อยู่แล้วถูกป่ะการที่เอ็ดวินไล่4เนี่ยอาจจะต้องไปลำ turn ไกลๆอย่างนั้นซึ่งมันอาจจะไม่เหมาะกับธรรมชาติของ deck Miracle อยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูครับสำหรับเอ็ดวินนะครับ Defias Kingpin นะครับใบที่ 3 นะครับ Magister Dawngrasp นะครับการ์ดฮีโร่ของ Mage นั่นเองนะครับซึ่งเป็นปัญหามากๆเลยนะครับโดน nerf ในส่วนของตัว Arcane Burst นะครับหรือว่าตัวพลังฮีโร่ของมันนั่นเองนะครับหลังจากที่ได้รับการ buff มานะครับ Ping Mage นะครับก็เป็น deck meta ที่ strong มากๆนะครับจากตั้งแต่ส่วนเสริมที่แล้วเลยนะครับ Sunken City นะครับจนกระทั่งส่วนเสริมนี้นะครับ Mage ก็เป็น deck tier S ได้อย่างไม่ยากเย็นนักนะครับเพราะได้การ์ดเสริมมาค่อนข้างดีนะครับเรื่องของการ freeze นะครับ freeze ได้เยอะขึ้นนะครับการยื้อนะครับด้วย Solid Alibi หรือว่าข้อแก้ตัวหนักแน่นนะครับแล้วก็มีจังหวะปิด damage จากหลายช่องทางมากๆไม่ว่าจะเป็นตัว Kel'Thuzad นะครับ Sidereus นะครับ Mordred Fire Eye ที่มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวที่สำคัญก็คือตัว Arcane Burst หรือว่า ตัว Hero Power ของตัว Magister Dawngrasp เองนะครับเนาะซึ่งไอตัว Hero Power เนี่ยเวลาเราทำ Horrible Kill ได้เนี่ยมันจะแรงขึ้นทีละ2นะครับซึ่งนับว่าแรงมากๆบางคนเนี่ยโดนไปแบบไปถึงขั้นแบบโดน Hero Power ยิงทีละ8ถึง10 damage เนาะแล้วก็ไอตัว Hero Power นะครับสามารถโดนเบิ้ลได้โดยตัวลูกศิษย์มุทะลุนะครับเนาะใน turn เดียวเนี่ยสามารถใช้ Hero Power ได้2ครั้งจากใช้เองแล้วก็ตัวลูกศิษย์เนี่ยบังคับใช้ด้วยนะครับก็ค่อนข้างแรงมากๆแล้วก็ทำ damage ได้ดีมากๆนะครับสามารถต่อต้านพวก control ต่างๆเกาะหนาๆได้เลยนะครับเนาะการ nerf นะครับก็คือ ตัว Hero Power นะครับจะเริ่มต้นที่2 damage เท่าเดิมนะครับแต่ว่าหลังจากที่ทำการสังหารทรงเกียรตินะครับหรือว่าทำ Horrible Kill ได้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นทีละ1 damage เท่านั้นนะครับจากเดิมที่เป็น2นะฮะบทวิเคราะห์นะครับการ์ดใบนี้เนี่ยยังสามารถเล่นได้เหมือนเดิมนะครับแต่จะช้าลงในการเพิ่ม damage นิดเดียวเท่านั้นนะครับก็จากพลัง100นะครับพี่ให้เหลือแค่90แล้วกันนะครับไม่ได้โดนผลกระทบมากนะครับ damage ของ Hero Power นะครับส่วนมากเนี่ยจะถูก buff มาจากตัวการ์ดไฟลุกโหมอยู่แล้วนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย damage ของ Hero Power เนี่ยแรงสัก 4-5 เนี่ยก็เพียงพอต่อชัยชนะแล้วนะครับอีกทั้ง deck Mage นะครับก็ยังเป็น deck ที่มี win condition อย่างอื่นอีกมากมายนะครับส่วนก็คือเก่งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ Mage เนี่ยก็จะครอง meta อยู่เหมือนเดิมนะครับใบต่อไปครับผมตัว Nightcloak Sanctum นะครับหรือว่า location ของ Mage นั่นเองนะครับการสถานที่ของ Mage นะครับที่ค่าร่าย3แต่มีมูลค่ามากกว่าค่าร่าย3มากๆเพราะว่า จ่าย 3 เนี่ยเราสามารถ freeze หรือว่าสกัด minion การโจมตีไว้ได้เนี่ยถึง 3 turn ด้วยกันนะครับ พร้อมกันนั้นเนี่ยเราสามารถเรียก 2-2 โครงกระดูกมาช่วยสู้บอร์ดได้อีก 3 ตัวนะครับ ถึงแม้ว่าจะต้องรอ cooldown นะครับ turn เว้น turn turn เว้น turn นะครับถึง 3 รอบนะครับ แต่ถือว่าเป็นการ์ดที่คู่ควรแต่การมีติด deck ในทุกๆ deck ของ Mage มากๆนะครับ ใส่ทุก deck นะครับ ไม่ว่าจะเล่นสายโครงกระดูกหรือไม่นะครับ การ nerf นะครับการ์ดใบนี้ถูก nerf value นะครับจากความทนทาน 3 นะครับ เหลือเพียงความทนทาน 2 เท่านั้นนะครับ บทวิเคราะห์ก็คือความทนทานจาก 3 เหลือ 2 เนี่ยทำให้ freeze ได้น้อยลงนะครับ แล้วก็เรียกโครงกระดูก 2-2 เนี่ยได้เพียง 2 ตัวเท่านั้นนะครับ ถือว่าคุ้มค่าน้อยลงมากๆนะครับ ถ้าไม่ได้เล่น deck ที่เกี่ยวกับโครงกระดูกเนี่ยก็อาจจะพิจารณาไม่ใส่เลยนะครับ เนื่องจาก value เนี่ยไม่สามารถสู้กับคลาสอื่นได้ที่ค่าร่าย 3 นะครับ ก็ต้องลองดูนะครับว่าจะสามารถจะกลับมาได้ไหมสำหรับการเสีย location นี้ไปนะครับอ่ะใบต่อไปครับ ใบที่ 4 นะครับ Defend the Dwarven District นะครับ ก็ปกป้องเขตคนแคระนั่นเองนะครับ เป็น quest line ของตัว Hunter นะครับ Quest line Hunter นะครับ เป็นอีก deck หนึ่งที่รับมือยากที่สุดอีกหนึ่ง deck นะครับ เนื่องจาก damage ของ deck เนี่ย มันไม่ได้มาจากบอร์ดนะครับ แต่ว่ามาจากการ์ดเวทยิง แล้วก็ Hero Power ที่สามารถ refresh ทุกครั้งนะครับ ที่เราเล่นเวทนะครับ turn หนึ่งเนี่ย burst damage ได้ถึง 17-20 damage นะครับ ซึ่งแรงมากๆนะครับ และเนื่องจาก quest line ของ Hunter นะครับ สามารถทำเสร็จได้ง่ายมากๆนะครับ เพราะว่าใช้เวทที่เป็น damage เนี่ยขั้นละ 2 ใบเท่านั้นนะครับ จึงทำให้ต้องมีการปรับสมดุลเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งในการปรับสมดุลครั้งนี้นะครับ เราจะปรับสมดุลในเรื่องของตัว quest line ขั้นที่1เนี่ยนะครับ จะต้องใช้เวททำความเสียหายถึง 3 ใบนะครับ จากเดิมที่ใช้เพียง 2 ใบเท่านั้นนะครับทำให้ quest เนี่ยเสร็จช้าลงนะครับนะ แล้วก็การเคลียร์บอร์ดช่วงต้นเนี่ยก็ทำได้ยากขึ้นมากๆนะครับ เพราะว่าตัว quest Hunter เนี่ยเราสามารถใช้ Hero Power แบบเล็งเป้า แล้วก็ Hero Power ที่มีค่าร่ายศูนย์เนี่ยในการช่วยยิงบอร์ดช่วงต้นเกมช่วงประคองได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเคสเนี่ยก็คือเราจะได้ Hero Power ร่ายศูนย์หรือว่า Hero Power เล็งเป้าเนี่ยช้าลงนะครับทำให้เปิดโอกาสให้ทาง Aggro นะครับ ก็ฆ่า deck นี้ได้ก่อนที่ตัวทาวิชจะลงมานะครับเนาะถือว่าการ nerf ครั้งนี้นะครับ เป็นการ nerf ที่ค่อนข้างดีแล้วก็ตรงจุดมากๆนะครับสำหรับการ nerf quest line Hunter ใบนี้นะครับ ใบต่อไปนะครับ Kael'thas Sunstrider นะครับ Kael'thas นะครับเป็นตัวกลางในการเชื่อม combo นะครับระหว่าง Brann นะครับบวกกับ Sylvanas นะครับซึ่งทุกคลาสเนี่ย เรียกใช้มากๆเลยนะครับสำหรับ combo คู่นี้นะครับใช้แบบแทบทุกคลาสเลยที่พยายามใส่ได้นะครับซึ่ง combo เนี่ยเป็น combo ที่โกงนะครับแล้วก็เก่งมากเกินไปนะครับทางทีมงานเนี่ยมีความตั้งใจว่าจะปิด combo นี้นะครับแล้วก็หวังว่าผู้เล่นเนี่ยจะใช้แบรนด์เนี่ยไป combo กับ Battlecry ใบอื่นนะครับที่ไม่ใช่ไซเดนาเทรียสนะครับทางทีมงานนะครับก็เลย nerf ตัวเคลทัสนะครับจากค่าร่าย6นะครับเป็นค่าร่าย8นะครับ บทวิเคราะห์ก็คือการ nerf แบบนี้นะครับทำให้ตัว เคลทัสเนี่ยตายอย่างถาวรไปเลยนะครับไม่สามารถเล่นกับอะไรได้เลยนะครับเพราะตัวค่าร่าย8แล้วจะไป อะไรถูกไหมจะไป buff อะไรนะครับแล้วก็ตัว body มันเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ47ซึ่งเทียบกับค่าร่าย8ซึ่งถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับก็ใส่ใน deck เนี่ยไม่คุ้มค่ามากๆเพราะว่ามันเป็น dead card จนถึง turn 8 turn 9ถูกปะอย่างน้อยต้องเล่น turn 9ถูกไหมเพื่อจะลง minion ที่เล็กที่สุดก็คือ drop 1ถูกไหมหรือจะเล่น drop 8 drop 8เล่น drop 0ก็ไม่มีใครใส่ตัว เบอร์ล็อกมาแน่นอนถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับใบนี้นะครับ nerf แล้วก็ย่อยเลยนะครับไม่ต้องเสียดายนะครับแม่งไม่กลับมาแน่นอนจนกว่าจะถูก buff กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะการ nerf แบบนี้เนี่ยความเห็นของพี่เนี่ยคือไม่ชอบแล้วก็ไม่ตรงจุดมากๆนะครับมันเป็นการฆ่าการ์ดทิ้งไปเลยนะครับเป็นการ nerf ที่ไม่ดีครับในสายตาพี่นะครับ ใบต่อไปครับ Smothering Starfish นะครับหรือว่าปลาดาวอุดปากนั่นเองนะครับปลาดาวอุดปากนะครับเป็น tech card ที่มีความแข็งแกร่งมากๆนะครับสามารถใช้ได้หลากหลายสถานการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการแก้การ buff ตัวใหญ่ๆของฝั่งตรงข้ามนะครับการแก้ freeze ที่ยิงเข้ามาใส่บอร์ดเราซึ่งการใบ้เนี่ยทำให้เราคลาย freeze แล้วก็ตีได้ใน turn นั้นทันทีนะครับการแก้ยั่วยุของฝ่ายตรงข้ามนะครับหรือว่าการแก้เสียงสุดท้ายฝั่งตรงข้ามเนาะพวก heal หรือพวก summon ต่างๆนะครับหรือว่าทำ damage ต่างๆมากมายนะครับจนทุก deck เนี่ยเลือกที่จะติดเทคปลาดาวเนี่ยอย่างน้อย deck ละ1ใบหรือว่า2ใบนะครับเสมอเนาะไม่ว่าจะเป็น deck ประเภท Aggro Control Combo เนี่ยมีปลาดาวไว้เนี่ยอุ่นใจแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวปลาดาวเนี่ยนะครับมี stat ค่อนข้างดีนะครับเทียบกับการ์ดที่มีความสามารถในการ silence หรือการ์ดใบใบอื่นๆนะฮะ ก็ การ nerf นะครับ nerf ค่าร่ายปลาดาวอุดปากนะครับจากร่าย3เป็นค่าร่าย4นะครับ บทวิเคราะห์ก็คือ การ nerf แบบนี้คือค่าร่าย3เป็นค่าร่าย4จริงๆก็ไม่ต่างมากในกรณีของการแก้เทคแต่ว่าการต้องเข้าใจว่า tech card เป็นอะไรที่การ nerf tech card เนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ค่อยเห็นด้วยเนื่องจากว่า tech card เนี่ยมันจะถูกใช้มากๆเนี่ยเพื่อแก้ในสถานการณ์ meta ในปัจจุบันถูกป่ะซึ่งถ้า deck meta ในปัจจุบันน่ะมันไม่ตรงกับการแก้ทางของการ์ดเทคนั้นๆน่ะการ์ดเทคใบนั้นเนี่ยก็จะไม่ถูกนำมาใช้ถูกป่ะนะครับซึ่ง ถ้าจะใส่เฉยๆเนี่ยไอตัวการ์ดไอตัว tech card เนี่ยมันก็ไม่ทำให้ deck เนี่ยเก่งขึ้นชัดเจนขนาดนั้นถูกไหมมันแค่ปิดข้อเสียเปรียบต่างๆนะครับก็ให้ข้อสังเกตว่า mana ของพวก tech card หรือว่าการ์ดที่ เทคมาเพื่อแก้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยควร จะมี mana ประมาณ 3สำหรับ Hearthstone นะครับ เช่นตัว งูพิษลัสลอตที่เอาไว้ทำลายอาวุธนะครับเนาะจริงๆปลาดาวเนี่ยก็ควรจะเป็นเช่นนั้น เพราะว่าการที่ ลง text การ์ดแล้วก็สามารถ spam board หรือว่าทำอะไรอย่างอื่นได้ต่อมากขึ้นถึง 7 mana เนี่ยมันดีกว่า 6 mana มากๆนะครับเนาะสำหรับการ nerf การ์ดนะครับก็มีเท่านี้นะครับ แต่ว่าจะมีในส่วนของการ์ดที่ถูก buff เข้ามา 2 ใบนะครับ ก็คือใบแรกนะครับ School Teacher นะครับหรือว่าอาจารย์โรงเรียนนั่นเองนะครับ ได้เลือดเพิ่มมา 1 นะครับจาก 4-3 เนาะกลายเป็น 4-4 นะครับ การเพิ่มเลือดนะครับจาก 3 ไป 4 นะครับของตัว School Teacher เนี่ยอาจจะดูน้อยนะครับ แต่ว่ามันมากนะครับ ซึ่ง ถ้าในแข่งขันจริงเนี่ยการเพิ่มเลือดนะครับจาก 3 กลายเป็น 4 เนี่ยถือว่า significant หรือว่ามีความสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าการ์ดยิงหรือการ์ดเคลียร์ส่วนใหญ่เนี่ยจะทำแค่ 3 damage เท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าต้องเคลียร์อาจารย์โรงเรียนหรือว่า School Teacher ในช่วงเนี้ยจะต้องทำถึง 4 damage เนาะแปลว่าจะต้องทำ action เพิ่มหรือว่าทำจ่ายการ์ดเพิ่ม หรือว่าจ่าย hero power เพิ่มนะครับ เพื่อจะเคลียร์ตัวอาจารย์โรงเรียนนี้ออกไปนะครับเนาะการ buff ครั้งนี้นะครับ ก็จะทำให้อาจารย์โรงเรียนเนี่ยถูกนำมาใช้มากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ตัวนี้ ใบต่อไปนะครับก็คือ Alliance Bannerman นะครับหรือว่าพลธงพันธมิตรนั่นเองนะครับ ซึ่งได้เลือดเพิ่มมาขึ้นอีก 1 หน่วยนะครับ จาก 2-1 นะครับ กลายเป็น 2-2 นะครับ การ buff แบบนี้เนี่ยไม่ค่อยช่วยให้ Paladin ดีขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะครับ Paladin Warrior เนี่ยเป็นคลาสที่ค่อนข้าง win rate น้อยแล้วก็ไม่เก่งใน meta ปัจจุบันนะครับ การ buff แค่นี้นะครับ ถือว่าไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ เหมือนเอาสกอตเทปเนี่ยมาพันไม้จิ้มฟันนะครับ มันก็ไม่แข็งแรงขึ้นแต่อย่างใดนะครับ ประโยชน์อย่างเดียวของการที่เลือดเพิ่มมาอีกหนึ่งก็คือทำให้ Bannerman เนี่ยสามารถ trade minion 1-1 ได้นะครับ หรือว่าโดนปาดหนึ่งไม่ตายนะครับ ซึ่งแม่งไม่มีประโยชน์มาก ๆ เลยนะครับนะ trade Imp 1-1 จาก Warlock ได้นะครับ ก็ น้อยนะครับ ก็ไม่มีอย่างที่บอกนะครับ ไม่มีประโยชน์เลยนะครับ การ buff มาเหมือน buff มา ให้รู้ว่า buff นะเด็กโง่นะครับนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่า Paladin เนี่ยจะกลับมาหรือเปล่านะครับ หลังจากการ nerf การ์ดข้าง tier บนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mage Druid หรือว่า Hunter นะครับเนาะแล้วก็อย่างที่หวังก็คือการกลับมาเนี่ยไม่ได้กลับมาเพราะ Bannerman แน่นอนนะครับเนาะสำหรับวิเคราะห์บทวิเคราะห์ของพี่นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับสำหรับการเข้ามาดูคลิปนี้ยังไงนะครับ แล้วก็ดูจบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเพจ LilightHS ไว้ด้วยนะครับเนาะเรามี live stream สนุกๆทุกวันนะครับ เรามีกิจกรรมต่างๆนะครับ เรามีทัวร์นาเมนต์นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ รักทุกคนมากๆเหมือนเดิมครับผม สวัสดีครับ